ค่ะสวัสดีช่วงเช้าๆจ้า ก็พามาดูอีกต้นไม้หนึ่งที่เป็นต้นไม้ทำเงินขายในหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะได้ไม่เยอะแยะมากมาย แต่ก็ได้ความสุขกลับมา ก็เป็นเชอรี่ไทยนั่นเองค่ะ มันเป็น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยค่ะ พี่เพนให้ดู เนี่ยค่ะ ดูเขาติดลูก ไอ้ที่ติดลูกก็มี ไอ้ที่ออกใหม่ก็มี ดูค่ะ <coughs> อันนี้คือได้อานิสงส์จากการ ฝนลงฤดูมาเนาะ เนี่ยค่ะ ติดลูกใหม่ก็เยอะ ไอ้ที่กำลังออกดอกก็เยอะ เอาไปที่ที่ในตัวเมืองสุรินทร์ก็ขายดีนะคะ ตัวนี้ <coughs> กิ่งพันธุ์พี่เพนมีนะ ถ้าใครสนใจพี่เพนขายกิ่งพันธุ์กิ่งละร้อยจ้ะ ก็ทักพี่เพนมาได้ หรือแวะมาเอาที่ตลาดเขียวตลาดกรีนมออะไรก็ได้ เนี่ยค่ะ ไอ้ติดดอกใหม่เพียบเลย นี่ความดกของเขา แป๊บเดียวก็ได้ขายค่ะ รวดเร็วค่ะ นี่ดูอันนี้สิคะ เขมรเขาเรียกเป็นจึงกอมจึงกอมเลยค่ะ เป็นพวงเนี่ยค่ะ อันนี้หกลูก <laughs> พวงนี้สวยงาม นะคะต้น <coughs> ถ้าเปิดเทอมอะ <coughs> ขออนุญาตนะคะ เจ็บคอ ขอโทษที ถ้าช่วงเปิดเทอมอ่ะ พี่เพนจะขายได้ราคามากเลย เอ้ย ไม่ใช่ขายได้ราคา ขายดีมากเลยค่ะ ก็ขายราคาเดิมนั่นแหละ แต่ขายดี คือเด็กๆจะชอบกิน แล้วพี่เพนก็ ชอบทำฝากไปให้ลูกของพึ่งที่เป็นคนช่วยงานพี่เพนนะเอาไปขายแล้วก็ สมมุติว่า ได้ยี่สิบถุงนี้ก็ให้น้องสักให้ลูกสักยี่สิบสี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งแบ่งให้เขามีกำลังใจในการขายได้เงินค่าขนมไปโรงเรียนด้วย แล้วก็ฝึกการขายให้เด็กด้วย เขาจะชอบมากเลย แล้วเขาจะพยายาม อะไรเขาเรียกอะไร พยายามมาถามตลอดว่า ป้าเพนมีเชอรี่ไหม คือหนูอะอยากได้เชอรี่ไปขายตลอดเพื่อนมันชอบกินว่าอย่างนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ดูมันมีหลายระดับเลยเนี่ย <laughs> ไอ้แก่ก็มี ไอ้อ่อนก็มี เนี่ยค่ะ แต่ก็แปลกเนาะเพื่อนๆ บางคนซื้อไปอาจจะไม่ค่อยมีน้ำอะค่ะ อาจดินอาจจะไม่สมบูรณ์เนาะ เอาไปปลูกบางคนก็ว่าไม่ติดลูกเลย แต่พี่เพนนี้โอ้โหทุกลำต้นค่ะ เหมือนคลิปก่อนๆที่เคยลงให้ดูที่สวนใหญ่นู่นนะคะ มันเยอะจริงๆ เยอะจนแบบว่า โอ้มันจะเยอะไปไหนนี่ เก็บกันไก่พึ่งสองคนจนในพึ่งจนโอ้ยพึ่งร้องเลย <laughs> ก็ เนี่ยแหละค่ะ ก็พามาดูช่วงเช้าๆเชอรี่ไทยผลไม้บ้านๆของเรานี่แหละค่ะ แต่ประโยชน์มันเยอะเนาะ <coughs> ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวพี่เบนขออนุญาตละกันพามาดูค่ะ สวัสดีครับ